ค่ะสวัสดีค่ะ
เออ
วันนี้ก็ มาเดินดูของเล่นๆก็ฟลุกค่ะ ได้เข้ามาเรียนสนุกมากค่ะ
ฟุก
ได้ความรู้เยอะมาก
ฟุกเหรอ ใช้คำว่าฟุกเลยเหรอ
<laughs> ฟลุกค่ะ เพราะว่าเห็นเขาว่าจองคิวนาน เป็นเดือนนะคะแต่หนูมาวันเดียวได้เรียนเลย
ครับ เพราะว่าเราขออนุญาตคนที่เขา มีคิวอยู่แล้วใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
ขออนุญาตขอร่วมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่ถ้าเขาไม่อนุญาตผมก็ไม่ให้เรียน
ค่ะ
นี่ดีนะที่ เฮียหม่ำเนาะ
ค่ะ
เฮียอะไรนะเฮียหม่ำใช่ไหม
พี่หม่ำค่ะ
เขาอนุญาตให้เรียนเป็นเพื่อนเนาะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นโชคดีของคุณไป
ค่ะ
นะครับเพราะผมมีหลักการอย่างนั้นจริงๆ
ค่ะ
นะครับวันนี้มาเรียนนี่หลัง เคยรู้เรื่องงานสกรีนมาก่อนไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
อ๋อไม่เคยเรียนมาเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
วันนี้มาเรียนที่นี่มีความรู้สึกยังไงครับ
ก็ชอบค่ะ สนุก อาจารย์ตลกดี
อ้าวอาจารย์ตลกเหรอฮะ
<laughs> ค่ะ มีความรู้เยอะเลยค่ะ มีเทคนิค
อ๋อ
ค่ะ
ครับทราบมาว่า เห็นวันนี้มีโทรศัพท์เข้ามาว่าให้ไป สัมภาษณ์ที่ว่าจะเรียกตัวไปทำงานใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วจะไปไหมครับ
ไม่ไปค่ะเดี๋ยว
อ้าวทำไมอ่ะ
จะลองงานสกรีนให้ รู้เรื่องก่อน
ห
ว่า
มายถึงว่าจะไม่ทำงานเป็นลูกจ้างละ
<laughs> ไม่ละค่ะ
จะกลับไปขายไร่ไถนา เอาเงินมาลงทุนทำสกรีนแล้วเหรอ
ไม่ถึงขั้นขายแล้วค่ะ
เอาเลย
ค่ะ
ก็คิดว่าไม่ทำงานเป็นลูกจ้างเขาละ
ไม่ละค่ะ
จะมาทำสกรีนนี้ให้แน่นอนเลย
ใช่ค่ะ
อะไรทำให้เปลี่ยนใจกระทันหันอย่างนั้นครับ
เพราะว่า คิดว่า เพราะงานประจำ มันก็ต้องรอเงินเดือน หนูรอไม่ไหวค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ใช้เงินเยอะ
ได้เงินเยอะนะครับแล้วหนู
ค่ะ แล้วก็ชอบงานสกรีนด้วยค่ะเห็นว่ามัน
ครับแล้วหนูมีความรู้สึกว่าวันนี้โทรศัพท์เข้ามาตามตัวเพื่อให้ไปสมัครเพื่อไปเข้าทำงานใช่ไหมสัมภาษณ์หนูปฏิเสธทันทีเลยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำไมอ่ะงงจังเลย
เพราะ หนูก็เคยทำงานมาแล้ว ก็รู้แล้วอะค่ะว่ามันเป็นยังไง
แล้วหนูมั่นใจใช่ไหมครับว่ามาเรียนวันนี้มีความมั่นใจไหมว่าตรงนี้แหละจะทำให้หนู เกิดในอาชีพสกรีนได้
มั่นใจค่ะ
มั่นใจนะ
ค่ะ แล้วก็อยู่กับการฝึกฝนอีก
ต้อง ครับต้องชื่นชมและขอบคุณมากครับที่ได้ยินกับหูเลยว่าไม่ไปคนโทรมาบริษัทโทรมาให้ไปทำงานปฏิเสธเลยว่าหนูไม่ทำแล้วค่ะ โอ้คือต้องขอบคุณมากแสดงว่าคุณหนูมีความตั้งใจที่จะเป็นตัวเองขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้
ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ด้วยค่ะที่ให้โอกาสได้เข้ามาเรียน ถ้าไม่ได้โอกาสนี้ก็คงจะไม่รู้เทคนิคอะไรเยอะแยะมากมายอย่างที่อาจารย์ได้มอบให้ในวันนี้ค่ะ
ครับก็ มาจากไหนนะครับ
บุรีรัมย์ค่ะ
บุรีรัมย์นะครับ
ค่ะ
ไหนลองพูดว่าขอบคุณอาจารย์ภาษาเขมรใช่ไหม ไหนลองพูดขอบคุณค่ะอาจารย์ภาษาเขมรให้ฟังหน่อยสิ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่เอาภาษาเขมรสิ
ทับศัพท์ค่ะ
ฮะ
ไม่มีขอบคุณ
อ๋อไม่มีเหรอฮะ
ไม่มี
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
ค่ะ
อย่างนั้นถ้าพูดคำว่าวันนี้ รู้สึกวันนี้ดีใจมากที่ได้มาและได้มีโอกาสได้มาเรียนที่นี่เป็นภาษาเขมรพูดเป็นไหม
เป็นค่ะ
ขอสักนิดหนึ่งนะครับ
ก็ เอออรคุณ เดนบานโมรีนไงเนี่ยก็ขอขอบคุณค่ะ
อ๋อครับครับผมขอบคุณครับสวัสดีนะครับ ครับ